Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่Tarot นะคะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเล่นเกมกันนะคะ เป็นเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนๆนะคะที่ เลือกการ์ดนะคะหนึ่งใบที่ใช่คุณใครที่กำลังจะเจอรักแท้นะคะ ใครที่กำลังจะเจอรักแท้ในเร็วๆนี้นะคะ มาเล่นเกมกันนะ เลือกไพ่ที่ใช่คุณนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ มาดูกัน เลือกมาหนึ่งใบค่ะ เร็วๆนี้ใครที่กำลังจะได้เจอรักแท้นะคะ สุ่มดูนะ ใครจะเป็นผู้โชคดีลุ้นจังเลยอะหนึ่ง สอง สามนะคะ ใครที่กำลังจะเจอรักแท้ ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่หนึ่งการ์ดใบที่หนึ่งนะคะ ทาดาดมยังไม่ใช่รักแท้นะคะแต่จะเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณจะได้เจอกับสถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ผู้คนใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆนะคะ รวมถึงคุณอาจจะโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ คุณน่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน มีโชคมีลาภนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ ถึงจะยังไม่เจอรักแท้ แต่คุณก็ยังมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาอยู่นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่สองนะคะ การ์ดใบที่สองไปดูเฉลยกันนะคะ จะได้เจอรักแท้หรือเปล่าแต่ดำแต่ดำใช่แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่สองนะคะ คุณกำลังจะได้เจอรักแท้นะคะ คนที่จริตนะคะ ตรงกันกับคุณศีลเสมอกับคุณเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ เป็นคนที่คุณก็ถูกใจเขา เขาก็ถูกใจคุณนะคะสองถ้วยนะ คุณจะได้เจอรักแท้ คุณจะได้เจอ soulmate ในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดี เจอคนที่ศีลเสมอกันนะคะ เจอคนที่จะเข้ามารักแล้วก็ช่วยเหลือ support ให้คุณได้มีชีวิตนะคะที่ดีขึ้นนะคะ เป็นคุณในเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้เจอรักแท้ค่ะ มาต่อที่การ์ดใบที่สามกองที่สามสำหรับเพื่อนๆที่เลือกใบที่สามกองที่สามเราไปดูกันนะคะว่าคุณจะได้เจอรักแท้หรือเปล่าแท้แดม ยังไม่ได้เจอรักแท้นะคะ แต่จะเป็นเรื่องดีๆที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณนำพลังงานดีๆมาให้คุณนะคะ คุณจะได้รับความสดใส คุณจะมีความโชคดี แล้วคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ถึงจะยังไม่ได้เจอรักแท้ แต่คุณก็เจออะไรดีๆนะคะ ที่เป็นความสดใส เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ